ใช้ชีวิตไร้ชื่อเสียงขอรับเงินเดือนหลักพันที่บนดอย ล่าสุด ตุ๊ก วิมลเรขา ทิ้งชีวิตนางเอก ไม่ถือตัวเป็นถึงด็อกเตอร์ใช้ชีวิตบนเขาสูง เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักดารานางเอกสาวคนนี้ ตุ๊ก วิมลเรขา ที่เข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยในช่วงนั้นอดีตนางเอกเพิ่งจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสอบติดทนายผ่าน สามารถเป็นทนายเต็มตัวได้แล้ว แต่ยังไม่มีใครทราบ ในช่วงเดียวกันก็มีโอกาสได้พาเพื่อนไป casting คัดนักแสดง แต่จับพลัดจับผลูกลายเป็นตัวเองที่ได้งาน โดยประเดิมละครเรื่องแรกคือขุนศึก ละครฟอร์มยักษ์ในยุคนั้น เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอต่อจากนั้น ตุ๊ก วิมลเรขามีโอกาสสัมผัสกับงานพิธีกรอาทิ รายการบ้านเลขที่ห้า พากินพาเที่ยว ท้าเที่ยวไทย ลุ้นข้ามโลก ได้มีโอกาสเห็นและสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ได้ไปดูสถานที่ Unseen Thailand ทั่วประเทศไทย หลังจากนั้นได้กลับมาเรียนต่อนิติบัณฑิตต่อด้วยปริญญาโทและปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเดิม จนจบเป็นด็อกเตอร์ และเป็นอาจารย์ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาในปัจจุบัน หลังเรียนจบด็อกเตอร์ก็ได้รับการชักชวนจากท่านคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยา ท่านเป็นนักเรียนปริญญาเอกรุ่นเดียวกันจบมาพร้อมกัน ท่านชวนให้มาเป็นคุณครูที่หุบเขาในจังหวัดพะเยา มาเป็นแม่พิมพ์สอนกฎหมาย สร้างเด็กกฎหมายรุ่นใหม่ๆ พอด็อกเตอร์ในเมืองไทยทางด้านกฎหมายหายากมาก เป็นช่วงของการขาดแคลนที่มีอยู่ก็มักจะอยู่ในสายการเมือง อยู่ในองค์กรต่างๆ เช่น ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองหรืออัยการ ซึ่งท่านเหล่านี้ไม่ได้มาเป็นครูที่อยู่ประจำ ดูการพัฒนาการของเด็ก ส่วนใหญ่ท่านผู้ใหญ่จะเป็นครูพิเศษบินมาสอนในบางช่วงเวลาเท่านั้น ไม่ได้มาคุกคีแบบนี้ สิ่งที่มหาวิทยาลัยขาดคือต้องการมีครูที่อยู่กับเด็กมาสร้างนักกฎหมายรุ่นใหม่ ที่จะออกไปทำให้บ้านเมืองนี้เดินต่อไปอย่างสงบสุข ตอนแรกตุ๊กไม่เคยคิดว่าจะมาได้ เพราะยังติดงานในวงการบันเทิงอยู่ แต่คงเป็นเพราะชะตาฟ้าลิขิต ไหนๆเรียนมาทางด้านนี้แล้ว ก็ต่อไปให้ถึงปลายสุดเลย เพราะยังไม่มีดาราที่จบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายในตอนนั้น เปลี่ยนหน้าที่ในการรับผิดชอบ พยายามทำให้ดีที่สุด แบบที่จะเป็นได้ในวิชาชีพนั้น ไม่ว่าจะเป็นดาราก็ตั้งใจ เป็นทนายก็ตั้งใจ มาเป็นครูก็ตั้งใจ พยายามหาจุดที่มันเป็นความสุขให้ได้ ขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ มาหลายปีแล้วที่มหาวิทยาลัยพะเยา อยู่ในหุบเขา ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามมาก ถือว่าเป็นช่วงที่พักผ่อนและสร้างคนให้กับสังคม บางทีก็มีลูกศิษย์แซว เงินเดือนอาจารย์ดูท่าจะไม่พอค่าเครื่องสำอาง เขาก็สงสัยกันว่าทำไมไม่ไปเลือกอยู่เมืองหลวง เพราะค่าตอบแทนคุณครูในหุบเขาก็ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรมากมาย เพื่อนวงการบันเทิงถามว่าเป็นครูบ้านนอกแล้วจะพอกินหรอ เขาสงสัยว่าติดลบทุกเดือนแต่ทำไมถึงอยู่ได้ เราก็บอกว่าก็ไม่ต้องดูบัญชีทำลืมๆไป อาศัยที่เรามีความตั้งใจที่เข้มแข็ง